คูโบต้า M9540 นะครับ เครื่องดียางใหม่ 4 เส้น อุปกรณ์ครบราคา 980,000 บาทครับพี่น้อง อันนี้นี่ให้หมดทุกอย่างตรวจเช็ค ความเรียบร้อยไม่จะเป็นซีลไม่จะเป็นเรื่องของสนิมสีนะครับ ที่เราดูแลให้กับพี่น้องที่สนใจนะครับ เราอยู่จังหวัดเลยนะครับอำเภอวังสะพุง ตัวนี้นี่สวยงามแล้วครับ ยางใหม่4 เส้นมอบให้กับพี่น้องเก็บสีเก็บสนิมให้เรียบร้อยแล้วซีลทั้งหมดเราดูแลให้หมดทั้งเรื่องของระบบไฟฟ้า และก็เรื่องของระบบไฮดรอลิก ตัวนี้เราเช็คจุดรั่วซึม เช็คกำลังของระบบไฮดรอลิก ข้างหน้าข้างหลังที่เป็นกระบอกช่วยยกของรุ่น M95 ตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในราคาพิเศษจริงๆ ถ้าไงพี่น้องสนใจติดต่อเข้ามานะครับกับ M95 ที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุง ตัวนี้สวยๆงามๆนะครับ ส่งไปหลายคันแล้วครับ ทุกตัวที่เราส่งเราไม่ได้ส่งตามสภาพนะครับ เราส่งตามที่เราดูแลให้กับลูกค้าอย่างดี ทั้งเรื่องของระบบต่างๆ ให้กับลูกค้าเลยสีทุกอย่างเบาะตัวไหนที่ขาดเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สีตัวไหนไม่ดีเราทำให้ใหม่นะครับ ตัวไหนรั่วซึมเราแก้ไขจุดรั่วซึมให้หมด ทั้งกระบอกใบมีดด้านหน้า กระบอกบังคับเลี้ยว ซีลล้อหลัง ซีลล้อหน้า กระบอกช่วยยกด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยรั่วซึมเลยนะครับ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมส่งมอบแล้วเรามีคู่มือให้ด้วยนะครับ พร้อมมอบให้กับพี่น้องในราคาพิเศษจริงๆ ถ้าไงสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่าตัวนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ มาเร็วไปปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ไม่ทันแล้วจะเสียใจนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม